ถ้าเกิดว่าใครจะซื้ออะไรแต่ไม่อยากจะเจ็บเองนะครับ ขอให้บอกมาเพราะว่าเราจะลองให้สำหรับครั้งนี้เรามีเป็นตู้เย็นขนาดไซส์จิ๋วๆแบบมินิเหมาะกับการพกพาแบบนี้นะครับผมมาลองให้ดูกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถเสียบได้ทั้งสายบนรถยนต์นะครับผมหรือว่าจะเสียบเข้ากับไฟบ้านก็ได้ แถมทำได้ทั้งความเย็นแล้วก็ความร้อนด้วยตู้เย็นแต่ว่าทำความร้อนได้ประมาณนั้นแหละครับผมด้วยความที่มันเป็นแบบนี้นะครับผมก็เรียกว่าน่าที่จะเหมาะกับการที่จะพกพาติดรถเอาไว้ในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวแบบนี้นะครับแต่ว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนใช้ออกมาแล้วมันโอเคยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูกันครับสำหรับตู้เย็นตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ไปดูแบบบนออนไลน์บนร้านค้าต่างๆมาเนี่ยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยภาพมันดูดีดูโอเคใช่ไหมแต่ว่าเมื่อคุณได้เจอของจริงแล้วเนี่ยผมก็ต้องบอกไว้ก่อนอย่างหนึ่งแล้วกันว่าพลาสติกมันก็จะเป็นพลาสติกแบบไม่ได้เป็นของดีขนาดนั้นก็จะเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะเกรดต่ำๆนิดนึงนะครับผมก็เรียกว่าตามราคามันนั่นแหละ
Okay.
ส่วนพวกเรื่องงานประกอบเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับผมความเรียบความสนิทของมันเนี่ยก็จะเฉยๆเอาซะมากๆเลยนะครับแต่ก็ทุกอย่างก็อย่างที่บอกก็คือว่ามันก็ตามราคามันนะครับโดยที่ความสามารถของมันเนี่ยก็ด้านหน้าก็เป็นที่เปิดนะครับผมแบบนี้นะครับ ก็ไอ้ตรงที่เปิดเนี่ยมันก็จะมีความกองแกงเช่นเดียวกันตรงนี้ก็ต้องไปลุ้นกันนะครับว่ามันจะยังเปิดปิดได้แบบนี้อยู่นานสองนานขนาดไหนนะครับแล้วก็ส่วนวัสดุด้านหน้าที่มันเป็นแบบมันวาวอย่างนี้เนี่ยก็ทำใจไว้ก่อนเลยเช่นเดียวกันว่ามันน่าที่จะเป็นรอยค่อนข้างง่ายนะครับผมคงไม่ได้แบบสวยงามแบบนี้ไปตลอดนะครับผมด้านข้างก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมจะมีอีกอย่างหนึ่งด้านหลังเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวตั้งค่าต่างๆแล้วก็จะมีปลั๊ก2รูมา2แบบให้เสียบนะครับผมเป็นอันนี้คือไฟบ้านนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเสียบบนรถนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกว่าจะทำความเย็นหรือว่าทำความร้อนนะครับก็ไอตัวของ ที่เสียบชาร์จบนรถเนี่ยกับตัวไฟบ้านเนี่ยเขาก็มีแถมมาให้ทั้งคู่ในกล่องเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครเจอว่าซื้อไปแล้วเนี่ยมันหายไปมันไม่มีเนี่ยยังไงก็อย่าลืมทวงถามทางร้านด้วยนิดนึงแล้วกันเพราะว่าเคยเห็นเหมือนกันนะครับผมที่มีคนบ่นมาว่าซื้อมาแล้วแต่กลับไม่ยอมให้ตัวชุดเซตนี้เอาไว้สำหรับเสียบต่อบนรถมานะครับหรือถ้าเอาชัวร์เนี่ยยังไงก็ไปสอบถามเขาก่อนว่ามีแถมมาให้หรือเปล่าด้วยละกันนะครับส่วนทางด้านบนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นที่แฮนด์จับมาให้แบบนี้นะครับผมก็จะได้จับถือได้ง่ายๆนิดนึงนะครับผมส่วนด้านในตรงนี้นะครับพอเปิดออกมานะครับผมก็จะเห็นได้ว่าไม่ได้มีการซีลหรือว่ามีวัสดุ
Okay.
insulate ที่มันเก็บรักษาความเย็นความร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับก็ตามสภาพมันแหละถ้าจะลองถ้าอยากจะรู้จริงอาจจะต้องมีการเคาะ แต่มันเหมือนกับ ไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ตัวที่เป็นตัวซีลไม่ให้อุณหภูมิออกมาทางด้านหน้าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแค่ยางง่ายๆแบบนี้เท่านั้นเองเนาะก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับการยึดติดก็จะเป็นพวกน็อตธรรมดาธรรมดาที่ดูแล้วถ้าโดนน้ำโดนความชื้นเข้าไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นสนิมได้เหมือนกันนะครับผมยังไงตอนใช้ก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนสเปคอื่นๆของมันนะครับผมตามที่เขาได้เขียนเอาไว้เนี่ยก็คือว่าตัวมันเองเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ประมาณ
Okay.
4 ลิตรนะครับผมคือถ้าเทียบเป็นกับตู้เย็นทั่วไปเนี่ยก็อยู่แค่ 0.1 คิว สำหรับการทดสอบครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นน้ำอัดลมนะครับผมใส่เข้าไปเท่าที่ลองดูก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6 กระป๋องนะครับแต่ว่ากระป๋องเนี่ยต้องระวังไว้นิดนึงแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นกระป๋องทรงสูงแบบใหม่ๆเนี่ยอาจจะใส่เข้าไปไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีระยะที่เกินแล้วมันก็จะยัดไม่ลงนะครับเราก็สามารถทำความเย็นได้สูงสุดเนี่ยครับผมอยู่ที่ประมาณ 3 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ทำความร้อนที่สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 45 องศาเซลเซียส แต่ว่ามันจะทำความเย็นความร้อนได้แบบนั้นหรือเปล่าเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันเลยครับผม โอเคครับ หลังจากที่ทำการทดลองมาก็พอที่จะสรุปได้ว่าคือตัวนี้มันสามารถทำความเย็นทำความร้อนได้จริงนะครับ แต่มันก็จะไม่ได้แบบได้น้ำที่เย็นแบบเย็นเจี๊ยบ หรือว่าน้ำที่มันร้อนแบบร้อนจัดๆขนาดนั้นนะครับ โดยที่ความเย็นต่ำสุดที่มันทำได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 องศาเซลเซียส แล้วก็ความร้อนสูงสุดที่มันทำได้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 60 กว่าๆ65 องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับพวกน้ำที่เราแช่กันอยู่ในตู้เย็นอันนี้เนี่ยอุณหภูมิมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 องศา 5 องศาเซลเซียส เรียกว่าต่ำกว่าตัวนี้ลงไปอีกประมาณ 10 องศานั่นเองนะครับ มันก็จะแบบมีความชื่นใจสบายมากกว่า ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยคือมันก็ไม่ได้มีเป็นตัวของคอมเพรสเซอร์นะครับผม เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือมันก็ใช้เทคนิคแบบเดียวกับที่เราเคยเอาตัวเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับผมที่เอาถังมาลงเนี่ยน่าใช้เทคนิคเดียวกันในการทำความเย็นความร้อนแบบนั้นนะครับผมก็คือมันจะเป็นในเรื่องของตัว Peltier นะครับผมซึ่งมันจะเป็นตัวแผ่นในการช่วยระบายความร้อนออกมานั่นเองนะครับผมก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีอุณหภูมิที่มันจะเย็นเจี๊ยบเหมือนกับพวกคอมเพรสเซอร์ทั่วไป แต่ว่ามันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของที่ว่ามันก็ยังทำความเย็นได้ในขนาดที่จิ๋วๆแล้วก็ไม่ได้กินไฟขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าลองส่องดูเนี่ยจริงๆเราพยายามที่จะแกะด้านหลังดูแล้วเนี่ยคือมันแกะไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันยังหาทางแกะมันไม่ได้คือด้วยความที่น็อตมันอยู่ลึกไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเป็นรูๆให้เห็นตรงนี้เนี่ยก็พอส่องดูได้ว่า เนี่ยแหละเขาใช้เป็นตัว Peltier ในการที่ระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนนะครับผมด้วยความที่มันก็จะไม่ได้แบบเดือดปุดๆใช่ไหมอาจจะเหมาะกับการที่เอาไว้สำหรับเก็บพวกอาหารอะไรอย่างนี้เพื่อต้องการรักษาอุณหภูมิให้มันยังอุ่นๆ แล้วก็จะได้ออกมากินแล้วมันจะยังอร่อยอร่อยอยู่ประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอาไปใช้สำหรับต้มมาม่าอะไรประมาณนี้เนี่ยก็แนะนำว่าซื้อเป็นหม้อต้มน้ำมันพวกนี้ไปเลยดีกว่าสำหรับตอนเดินทางนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะหาตู้เย็นที่มันทำความเย็นได้จริงๆจังๆหน่อยเนี่ยก็ค่อนข้างแนะนำว่าไปซื้อเป็นตู้เย็นขนาดแบบอาจจะสักเล็กๆเหมือนกันนะครับผม 1.7 คิวไปเลยดีกว่า ซึ่งไอตัว 1.7 คิวเนี่ยมันก็จุได้อยู่ที่ประมาณราวๆ 40-60 ลิตรนะครับ ก็เรียกว่าใหญ่กว่าตัวนี้พอตัว แล้วก็ราคาแค่ประมาณ 2-3,000 บาทเนี่ยก็หาซื้อได้แล้วนะครับ อยู่กันประมาณคน 2 คนเนี่ยก็เพียงพอ แช่น้ำก็แช่น้ำได้แบบเย็นเจี๊ยบนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่คุณจะไปเก็บเป็นพวกของทรงของสดอะไรขนาดนั้นแค่นั้นเองนะครับกลับมาที่เจ้าตัวของตู้เย็นมินิตรงนี้นิดนึงก่อนละกันนะครับ ก็เรียกว่าถามว่ามันโอเคไหม อย่างนี้มันไม่น่าใช้แล้วหรือเปล่า คือส่วนตัวผมมองว่ามันยังมีประโยชน์อยู่ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมจากความที่มันเบาแล้วก็กระทัดรัดแบบนี้ เรียกว่าผมว่ายังตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะเอาไว้ติดรถนิดนึงสำหรับเนี่ยแช่น้ำอัดลมใส่เข้าไปเนี่ยถือว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เห็นมีสาวๆก็ชอบที่จะซื้อแบบนี้เนี่ยเอาไปเพื่อเก็บพวกเครื่องสำอางก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยก็ส่วนตัวจะยังค่อนข้างห่วงว่าเถิดว่าเอาไปใช้ในกรณีแบบนั้นเนี่ยก็คือเราต้องเปิดทิ้งเอาไว้ตลอด 24 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเลือกได้จริงๆใช้งานแบบตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมก็ไปเอาตู้เย็นอาจจะ work กว่านะครับสำหรับการกินไฟของไอ้เจ้าตู้เย็นมินิตัวนี้นะครับผมเราก็ลองวัดให้แล้วนะครับผมเพราะว่าตามสเปคมันไม่ยอมมีบอกก็มันจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 50-60 วัตต์นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นการทำความเย็นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าวัตต์นะครับเป็นทำความร้อนเนี่ยก็จะขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งกลายเป็น 60 กว่านะครับถ้าเกิดว่าคิดแล้วเนี่ยก็น่าจะมีค่าไฟที่ค่อนข้างจะประหยัดประหยัดอยู่แหละนะครับผมชั่วโมงหนึ่งอาจจะอยู่ที่ประมาณ 10-20 สตางค์อะไรประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับค่าไฟของแต่ละบ้านที่ไม่เท่ากันละกันก็ถือว่ายังน่าใช้อยู่แล้วก็ถ้าเกิดเอาไปติดรถไว้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผมแต่ว่าก็ระวังนิดนึงแล้วกันว่าแบตเตอรี่บนรถยนต์เนี่ยมีกำลังไฟที่เพียงพอหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะไปดึงไฟมากเกินไปไม่ควรที่จะไปเสียบค้างไว้ให้มันทำงานอย่างนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่แบตมันจะหมดได้นั่นเองถ้าเกิดว่าแบตของคุณลูกเล็กๆนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการทดสอบที่เราเอามาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมก็น่าจะตอบปัญหาคาใจที่หลายๆคนอาจจะลังเลอยู่ว่าจะอยากซื้อหรือไม่ซื้อตัวนี้ดีนะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะโดยที่ราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 600-700 บาทนะครับผมเท่าที่ลองเห็นเนี่ยก็จะมีคนขายถึง 800 บาท 900 บาทก็มีเนาะแต่ว่าหาประมาณ 600-700 เนี่ยถือว่าราคากำลังสวยๆ แล้วก็น่าใช้งานอยู่นะครับผมแล้วก็อยากจะซื้อเนี่ยยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในตรง description เช่นเดิมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆที่อาจจะสนใจเจ้าตัวนี้กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไปกับ channel ของลองให้เอาไว้เพราะว่าครั้งหน้าเรามีอะไรมาแกะกล่องให้ดูกันอีกเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะครับอย่าลืมไปติดตามพวกเราได้ในทางช่องทาง Facebook เหมือนกันเนาะก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆมีของอื่นๆที่จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเดียวกันซึ่งจะไม่เหมือนบน YouTube เลยล่ะสำหรับตอนนี้ ไงก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ